หามา หลายเรื่องมันติดมาตั้งแต่เมื่อกี้มีบางเรื่องที่เข้ามาตั้งปี 46 มันต้องขอต่อขยายสัญญาต่างๆผมทำไม่ได้มันติดประชาชนติดความเห็นชอบติดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำไม่ได้ไงก็ต้องต่อสัญญาให้เขาเพราะมันเป็นประโยชน์ทางการสร้างแหล่งน้ำอะไรพวกเนี้ยนะ วันนี้คำถามที่ถามมาผมไม่ได้ตอบอะไรนะ ไม่ได้ตอบอะไรเรื่องโพลก็เป็นเรื่องของโพลไปนะ เรื่องการแก้ปัญหาสลากหวยแพงวันนี้ก็ พยายามจะทำตามนั้นนะเพราะเป็นข้อเรียกร้องจากประชาชนมานานพอสมควรแล้ว ผมหาวิธีการและได้เป็นการมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้มันก็เลยจำเป็นต้องทำ ด้วย มาตรการเฉพาะที่ทำตอนนี้คือหาให้ได้มันไปเพิ่มตรงไหนขั้นตอนไหน เรื่องห้าเสือกองสลากเนี่ยเลิกพูดนาทีเนี่ยมันเลิกมาตั้งนานแล้วไม่มีแล้วมันเป็นการจ่าย ตรงเข้าไปยังผู้ที่รับโควต้าโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องของผู้รับโควต้าไปรวบรวมกันเองตรงโน้น ก็เราก็ไปแก้ตรงโน้นนะก็ มีการตรวจสอบติดตามอยู่นะ เพราะนั้นคำว่าห้าเสือคำว่าโควต้าพิเศษโควต้าไม่มีนะมันเป็นโควต้าที่ให้มาเฉพาะเจาะจง นะตามกฎหมายหรือระเบียบของกองสลากใหม่ตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นคสช.แล้ว นะ คงไม่ใช่เรื่องของการเมืองอะนะมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำกันนั่นเองอย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองไปหมดแล้วกันนะ โอเคนะจ๊ะ
ตั้งแต่วันนี้เรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวได้เข้าสู่ที่ประชุม
ไม่มียังไม่มีก็ยังต้อง อะไร สอบถามคำตอบกันไปกันมาอยู่ในขณะนี้นะเพื่อให้เกิดความ เขาเรียกอะไรล่ะเข้าใจร่วมกันนะ อะไรที่มันทำได้อะไรที่ทำไม่ได้อะไรที่มันเป็นข้อกฎหมายก็ต้องเคลียร์กันให้จบนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือว่า ผมก็เป็นห่วงในเรื่องของว่าแล้วมันจะเดินรถไงต่อไปใช่ไหม ประชาชนก็ อะไรล่ะ ประชาชนก็คาดหวังที่ให้ประโยชน์ให้เต็มทั้งสายใช่ไหมบริหาร ร่วมกันให้ได้ในเรื่องของหนี้สินจะทำกันยังไงเหล่านี้เป็นเรื่องประเด็นสำคัญนะ มีอะไรอีกไหม
ไปตามคำสั่งของคสช.
ก็เขาดูทางกฎหมายเขาทางนู้นเขาเท่าที่ของเดิมนะเขาบอกไม่มีปัญหาตรงนี้นะเท่าที่ฟังนะ เพราะมันเป็นความเห็นหลายๆหน่วยงานทั้งสครทั้งอัยการสูงสุดอะไรต่างๆที่อยู่ในคณะทำงานที่ผ่านมานะ แล้ววันนี้เมื่อมีข้อสงสัยมาก็ต้องมาตอบกันใหม่ว่าจะแล้วมันจะยังไงอ่ะใช่ไหม คือนายกคง ตัดสินใจเองคนเดียวไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ทางกระทรวงมหาดไทยก็กับกทมกับกระทรวงคมนาคมก็หารือกันอยู่เนาะถึงเวลาก็ จะดำเนินการนะครับ จะได้ยังไงก็ต้องรอตามนั้นก่อนนะอย่าให้เป็นประเด็นความขัดแย้งอีกเลยนะไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะ
นายกคะช่อง5นะคะ
อ๋อเป็นผมจริงๆแล้วผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เป็นผู้บัญชาการบกอยู่แล้วเนาะ ผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะช่อง5ทุกช่องอะ เวลาออกข่าวพวกนี้การวิเคราะห์อะไรมากๆเกินไปบางทีมันก็ทำให้เกิดปัญหานะในภาพรวมของเราเหมือนกันเนาะของประเทศเราอะนะเพราะในการเสนอข่าวตามที่ มาจากต่างประเทศอะไรเขาก็เสนอตามนั้นก็ปกติไปนะเพราะเราจริงๆแล้วเราอยู่คนละภูมิภาค แต่ข้อสำคัญคือเราอยู่ใน อะไรองค์กร ไม่ว่าจะของสหประชาชาติของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เราก็เป็นสมาชิกทั้งหมดอะ ใช่ไหมเราต้องระวังก็แล้วกัน นะ ทำยังไงจะให้ ไม่ให้มันเกิดผลกระทบกับประเทศเราอะเนาะ นะจ๊ะ เห็นใจหน่อย
นายกได้แสดงความไม่สบายใจอะไรไหมคะ
ไม่นี่ผมไม่ได้พูดอะไร นะเขาคงเป็นเรื่องการตรวจสอบคัดกรองกันเองเขามีกรรมการกันอยู่แล้วนี่เนาะ ผมจะไม่ไปยุ่งหรอก
ใช่คือมันมีข่าวออกมา
ก็ข่าวไงก็ผมเป็นคนพูดเนี่ยบอกผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องก็แค่นั้นแหละ ก็เป็นเรื่องภายในของเขานะ อย่าลืมว่าผมไม่ได้เป็นผู้การบกมันจะไปสั่งเขาได้ไง เรื่องกรรมการเรื่องอะไรของเขาเขาก็ต้องพิจารณาเขาเอง รัฐบาลมีนโยบายเพียงแต่ว่าอย่าไป ร่วมขัดแย้ง กับเขาเข้าใจไหมเสนอข่าวด้วยข้อเท็จจริงใช่ไหม บางทีบางเรื่องมันก็ไม่เหมาะสมที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันมากมายนักหรอกมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะจ๊ะ เนาะ
การติดตามแก้ปัญหาราคาปุ๋ยแพงค่ะ
ก็วันนี้ยังมีปัญหาอยู่ก็ได้รับรายงานจากกระทรวงพาณิชย์เหมือนกันนะ ว่า มันมีปัญหาระหว่างผู้ประกอบการใช่ไหม ภาคเอกชนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมแต่ในส่วนของสมาคมมันมีหลายสมาคมด้วยกันนี่ที่ต้องหารือกันทุกเรื่องอ่ะมันต้องมีการหารือกันทั้งสองฝ่ายเสมอ ใช่ไหมผู้ได้รับผลกระทบผู้ที่ให้การบริการ การจัดหาปุ๋ยเข้าประเทศอะไรทำนองเนี้ยเหมือนกับเราจะแก้ปัญหาเรื่องอาหารสัตว์ก็เหมือนกันถูกไหม ในส่วนหนึ่งก็เป็นสมาคมผู้ประกอบการ พืชไร่ของเราเองใช่ไหม ก็ไม่อยากให้เอาที่อื่นมาช่วยแต่ปัจจุบันมันขาดแคลนแล้วจะทำไงอ่ะถ้าไม่เอาเข้ามาช่วยไม่เอาเข้ามา ก็ไม่อยากให้นำเข้าเพราะราคาตรงนี้มันสูงดีอยู่แล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่มันยากนะ แต่ก็ต้องค่อยๆหารือกันว่าจะทำกันได้ยังไงต่อไป สิ่งที่วันนี้รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งรัฐมนตรีก็ให้ติดตามสถานการณ์โดยใกล้ชิดนะทุกเรื่องอ่ะ จริงๆแล้วก็ทุกวันทุกเรื่องทุกปีที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้ เรื่องใดที่เป็นเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องใดเป็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องใดเป็นเรื่องนี้ ในฐานะเคยเป็นทหารมาก่อนนะก็จะต้องประเมินต้องวางแผนงานต่างๆเหล่านี้ไว้ว่าถ้าใน เขาเรียกอะไรล่ะ สมมติฐานไง เช่นสงครามวันนี้เราก็ต้องมองที่ว่าสงครามนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะยาวไหม นะในช่วง3 เดือนเนี่ยมันจะเกิดปัญหาในช่วง3 เดือนนี้ไหม แล้วปัญหาเช่นเดิมเหมือนใน3 เดือนเนี่ยถ้ามันต่ออีก3 เดือนจะทำยังไง ใช่ไหมหรือไม่ก็ถ้าสถานการณ์มันรุนแรงมากกว่าตอนนี้ มันเกิดการทรุดลงมากขึ้นมากขึ้น สมมติฐานนี้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมแผนงานแล้วก็หารือเตรียมการไว้ล่วงหน้าอย่างเช่นวันนี้เราก็อนุมัติมาตรการไป10มาตรการที่ว่าให้เป็นทางการนะ ในการช่วยเหลือประชาชน10มาตรการนะทั้งเรื่องพลังงานด้วยแรงงานแรงเงินทั้งหมด อย่าลืมว่าทั้งหมดใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะ และทุกคนก็ทราบดีว่ารัฐบาลเนี่ย เรื่องงบประมาณเนี่ยเราก็ดูแลประชาชนไปเยอะ ใช่ไหมเรื่องภาษีเรื่องการผ่อนชำระเรื่องต่างเราก็ลดหมดอะนะแล้วอุดหนุนค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าต่างๆมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนั้นงบประมาณอย่าลืมว่า ถ้าเราทุ่มงบประมาณทั้งหมด ลงไปเฉพาะปัญหาใดปัญหาหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่าปัญหาอื่นจะเกิดตามมาทันทีเลยเพราะว่ามันหลายกระทรวงหลายหน่วยงานที่ต้องใช้งบประมาณในภาพรวมนะจ๊ะนะ หลายอย่างมันต้องทำต่อเนื่องหลายอย่างที่อยู่ในเป็นงบประมาณที่ต้องจัดทำโครงการ แล้วตัดทั้งหมดมันก็ไม่ได้ใช่ไหม วันนี้ก็ต้องดูว่างบประมาณภาครัฐ จะเป็นอย่างไรนั่นคือเหตุผลในการที่ต้องปรับตัวเลขต่างๆทางด้านของ นโยบายด้านการคลังมาโดยตลอดนะ จะเพิ่มตัวเลขตัวไหนออกมาเพื่อจะเป็นรูมช่องว่างไว้เพื่อแก้ปัญหาได้ในอนาคต ตามที่พูดตามนี้มันจะเกิดขึ้นเราก็อยากให้ทุกอย่างมันสิ้นสุดโดยเร็วนะทุกเรื่อง แต่มันอยู่นอกเหนือ การควบคุมของเราเองใช่ไหมของประเทศเรานะจ๊ะ นี่แหละคือสิ่งที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าความขัดแย้งมันพร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลาในโลกใบนี้นะ นั้นเราก็ประมาทไม่ได้แม้ในภูมิภาคของเราเองเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราก็เตรียมความพร้อมของเราไว้ให้พร้อมเหมือนกันนะจ๊ะ เนาะ โอเคสิ่งที่มากที่สุดคือความพร้อมของคนไทยของเราที่ร่วมกัน แก้ไขปัญหานะอย่าขัดแย้งกันนะผมไม่อยากขัดแย้งอะไรกันมากมายนักหรอกนะความคิดนะมันไม่ตรงกันได้แต่เราจะหาวิธีการปฏิบัติอย่างไรที่มันทำได้ดีที่สุดล่ะ มันต้องหันหน้ามาพูดกันนะหันหน้ามาพูดกันแล้วหาทางออกที่ดีที่สุดด้วยเหตุผล หรือหลักการที่มันเข้าใจตรงกัน ถ้าต่างคนต่างพูดแล้วก็ถือเป็นอารมณ์กันทั้งหมด ไม่มีทางสำเร็จอะทุกเรื่องอะนะกลับไปย้อนดูที่ว่าทุกอย่างที่พูดกันออกมาเนี่ย เราทำมาหรือเปล่ารัฐบาลทำไปแล้วหรือยัง นะไม่มีอะไรสำเร็จ 100% หรอก ผม พูดได้ผมอยู่มาหลายปีแล้วนะแต่ผมก็เปรียบเทียบว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยรัฐบาลที่ทำมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมทำไปเยอะพอสมควร หลายเรื่องที่เอามาพูดกันตอนนี้เราก็ทำไปแล้ว นะเพราะนั้นก็ขอให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยแล้วกันแค่นั้นแหละ
นายกเหนื่อยไหมคะ